บุรี ขอเชิญนายสุวิทย์วรเสนเลขาธิการและผังเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ขอเชิญนาย
พระธรณีกุงภารีตังเตยะอีพระสงฆ์ผู้ดำรงธรรมทายาทแห่งมุนีนามะ อาคีพาหูปุพังอาหังทินิ
ปาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ
รนังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสระนัง
พิธีการบวงสรวงโดยพราหมณ์ คุณหมอเอ็มนะครับ
เอ วังตวังวิจโย โห หิจยันสุ รังเต เสียงเสียง
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
สัมปันตุ ปโมทติสุนังตังตังสุมัง สุภา ตังสุ ตังวาจากัมมังปะทังทินังกตา
ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการ และแขกทางพระ แต่ยุคโบราณ ในการกำหนดนัดหมาย
โตยะถา มะณิโชติระโส ยะถา เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิ